ก็ต้องเรียนว่าจริงๆ ปีนี้ที่ผ่านมาก็ท้าทายพอสมควรนะครับ เราเจอตั้งแต่เรื่องของสงครามการค้า เราเจอเรื่องของโควิดต่างๆนะครับทำให้เราต้องปรับนะครับแผนค่อนข้างมาก แต่ผมคิดว่าโดยภาพรวมนะครับตลาดนะครับยกตัวอย่างของเรื่อง residential ก่อนที่อยู่อาศัย แนวราบต้องบอกว่าจริงๆ ตลาดยังไปได้ดีนะครับ โดยเฉพาะ townhouse เนี่ยค่อนข้างดี แต่ในแนวสูงเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยหน่อย ผู้ประกอบการหลายคนก็ปรับตัวนะครับในการที่ระบายสินค้าก็ดีนะครับหรือว่าที่กระจายนะครับไปที่แนวราบ ส่วนตลาดในแง่ของ Industrial นะครับโดยเฉพาะ Warehouse ให้เช่า ก็ต้องบอกว่ากลายเป็นวิกฤตก็เป็นโอกาสนะครับเพราะว่าในเรื่องของ e-commerce ก็ดีในเรื่องของการทำ distribution channel เนี่ยกลับกลายเป็นว่ามีความต้องการมากขึ้น ในส่วนของ commercial นะครับ office building เนี่ยผมยังไม่เห็นผลกระทบมากนะครับยังไงเนี่ยถึงแม้จะมีการ work from home นะครับแต่ว่าหลายบริษัทนะครับยังต้อง need พื้นที่ในการที่จะต้องมาเจอกัน ตลาด retail นะครับผมคิดว่าก็ค่อนข้าง tough แน่นอนนะครับเรามี tourist ที่หายไป เรามีเรื่องของกำลังซื้อที่ลดลง เป็นสิ่งที่ท้าทายพอสมควร สิ่งที่เราจะต้องปรับตัวก็คือเรื่องของวิธีการที่จะไปหาลูกค้า หรือปรับตัว Product เนี่ยให้เข้ากับตัวสถานการณ์ เช่นในเรื่องของ online marketing เราทำมีการเปิดประมูลนะครับบ้านออนไลน์นะครับหรือการที่เราทำ online marketing ที่หนักขึ้น แล้วก็เฉพาะกลุ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกันเรื่อง Health and Safety รวมทั้งสุขอนามัยเนี่ยก็ทำให้เราต้องปรับตัวในเรื่องของออฟฟิศนะครับเราคงจะต้องมี hygiene มากขึ้น มีเรื่องของ Security มากขึ้น ต้นทุนอาจจะต้องสูงขึ้นในช่วงนี้ แต่ว่าเราคิดว่ามันก็เป็นสิ่งจำเป็น จริงๆต้องบอกว่าถ้าพูดถึงในระดับนะครับอินเตอร์ต่างประเทศเนี่ยการที่มีบริษัทที่ครบวงจรทั้ง3เนี่ยเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเขามองในเรื่องของ การกระจายความเสี่ยง ถ้ากลับมามองเมืองไทยเนี่ยนะครับเขามองว่าการที่เราสามารถที่จะมีแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับแล้วรวมธุรกิจได้ ก็จะเป็นตัวที่สามารถทำให้การเติบโตเนี่ยมันยั่งยืนขึ้น และเมืองไทยก็ต้องบอกว่าเราเองยังมีศักยภาพอีกเยอะนะครับ เรื่องที่อยู่อาศัยก็ยังเป็นที่ต้องการนะครับ เรื่องออฟฟิศต่างๆนะครับ ในที่สุดนะครับเราก็ต้องพัฒนาขึ้นนะครับเป็นศูนย์กลาง เรื่องโลจิสติกนะครับต้องบอกว่าเราเนี่ยอยู่ใน location ถ้าเทียบกับระดับประเทศเนี่ยค่อนข้างเป็นยุทธศาสตร์ผมคิดว่าในแง่ของเฟรเซอร์เองมองเมืองไทยนะครับก็ยังมีศักยภาพที่จะเติบโต ซึ่งถ้าถามว่าในประเทศไทยเนี่ย ก็ยังไม่มีนะครับที่ทำครบอย่างนั้น ส่วนใหญ่ก็จะทำด้านใดด้านหนึ่ง ก็อย่างที่เรียนนะครับพอเรามี 3 asset class นะครับนอกจากจะเป็นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงแล้วนะสิ่งที่เราได้อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ synergy เพราะการรวมกันนะครับเป็นการที่เราสามารถมองธุรกิจได้หลายมิติ เอา Data เอามาวิเคราะห์นะครับและเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับหรือลูกค้าของเรา เพื่อเราที่จะได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ อีกอันพอมารวมกันเนี่ยคิดว่าเรื่อง cost efficiency นะครับก็เป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์ economy of scale นะครับการใช้คนที่เราสามารถแชร์ service กันได้ ลดค่าใช้จ่ายในบางเรื่องนะครับเราจะได้เอามาใช้ในเรื่องของ R&D ได้มากขึ้น เพราะว่านี่ก็เป็นเรื่องของ synergy ที่เห็น สิ่ง challenge ก็คือแล้วถ้าเกิดเรามีแพลตฟอร์มเดียวกันเนี่ยสามารถที่จะแบ่งปันข้อมูลนะครับหรือสร้าง Database ที่ลงไปรวมกันได้ จะรวมกันได้ยังไงนะจะ seamless ได้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าทำอย่างไรนะปีหน้าเราจะรักษากลุ่มลูกค้าของเรา ให้เหนียวแน่นที่สุด อย่างตัว residential นะครับก็ต้องบอกว่าเราเองเนี่ยเป็นผู้นำในเรื่องของตลาด townhouse พัฒนามาจนปัจจุบันเนี่ยมีตั้งเกือบ 60 โครงการนะครับรวมทุกระดับนะครับราคา เรื่อง commercial เนี่ยนะครับเรามีออฟฟิศสำนักงานให้เช่าเกรด A ที่เราบริหารทั้งหมดเนี่ยเกือบ 240,000 ตารางเมตร 5 ตึกในกรุงเทพเลย ต้องเข้าไปช่วยเหลือนะครับดูว่าสิ่งใดที่เราสามารถที่จะ support ในเรื่องของ health and safety นะครับในเรื่องของ security ต่างๆ เรื่องของ retail เรื่องของความช่วยเหลือนะครับในแง่ของการ support เรื่อง marketing ต่างๆเนี่ยเราคงจะต้องมีมากขึ้นนะครับ warehouse นะครับเรามี 2 ลักษณะในการให้เช่านะครับอันหนึ่งเรียกว่า ready build ก็คือว่าสร้างเสร็จแล้วนะครับสามารถ ready to move in อีกอันนึงเนี่ยผมคิดว่าเป็นตลาดที่เราเป็นผู้บุกเบิกเข้ามาก็คือเรื่องของ build to suit ในการสร้าง warehouse ให้ตรงกับความต้องการของธุรกิจนะครับหรือบริษัทนั้น อันนี้เราจะมีนะครับทีมที่เข้าไปช่วยดีไซน์ การทำให้ดูรูปแบบเนี่ยมันไม่ใช่เป็นโกดังสี่เหลี่ยมอีกต่อไปนะอันนี้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าประสบการณ์ที่เราไปเห็นในเรื่องของต่างประเทศด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นตัวที่ทำให้ลูกค้านะครับสามารถที่จะอยู่กับเรานะครับแล้วก็สามารถจะผ่านนะครับตรงนี้ไปด้วยกัน เรื่องอสังหาเนี่ยมันเป็นเรื่องความเชี่ยวชาญระดับ local ถ้าเกิดทางต่างชาติบางทีเข้ามานะโดยที่ไม่มี partnership โดยไม่มีความเข้าใจตลาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดปัญหานะผมว่ามัน unique มากๆ มันไม่ใช่เป็น consumer product ที่บอกว่ามีสินค้าชนิดเดียวแล้วขายทั่วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าความท้าทายมันอยู่ที่ว่าเราจะมีความเข้าใจในตลาด local ยังไง ในขณะเดียวกันเราจะเอาความเชี่ยวชาญหรือมุมมองของระดับนานาชาติเข้ามานะครับผสมผสานได้ยังไง มี 3 Product อีกอ่ะ อันนี้คือความท้าทายสุดๆ ที่ผมมองว่ายูจะสามารถ บริหารจัดการนะครับ หรือทำให้คนลูกค้าเกิดความเข้าใจและให้ความเชื่อมั่นได้ยังไง อันนี้คือสิ่งที่ถึงบอกว่าชวนมาเป็น Witness ในการที่เราจะเริ่มต้นไปด้วยกันนะเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ถามว่าอีก 3 ปีเนี่ยนะครับหรือกี่ปีก็ตามที่เราอยาก เราต้องการจะเข้าไปเป็นแบรนด์นะครับที่ stakeholder ต่างๆเนี่ยรู้จักแล้วก็ให้ความไว้วางใจ คนมองกลับเข้ามาแล้วรู้แล้วว่า โอเค this is a Frasers Property Thailand.